สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิด FC นะผม เปิด ID FC นะฮะ ตามล่ายูวันครับ งบ 1,200 นะครับผม ID FC มา พันเดียวก็เสียวได้นะครับผม จะเสียวหรือเปล่า มา จะได้ไหม แต่ถ้าได้นี่แม่งคุ้มจัดเลยนะ จริงๆ ถ้าได้ขึ้นมานี่คุ้มจัดเลยนะ พันเดียวเนี่ย 1,200 นะฮะ แหม จริงๆก็น่าลองเหมือนกันนะ เปิดทีละน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วค่อยเติมใหม่ เปิดแล้วก็เติมใหม่ แต่ก็ไม่รู้อ่ะนะ ผมรู้สึกว่าเปิดทีละเยอะๆเนี่ย แบบ 5,000 หมื่นอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันออกยากมากเลยอ่ะ นะ สู้พวกงบน้อยไม่ได้ งบน้อยไม่ออกง่ายชิบหาย มาครั้งแรกครับผม ยังไม่ได้ฮะ ข้าม จริงๆรู้สึกว่าพวกงบน้อยจะได้เยอะเหมือนกันนะ นะ พันเดียวอย่างเงี้ย 2,000 อย่างเงี้ย ทีเดียว2ทีได้อะไรเงี้ย แม่งผมเปิดเป็นพันไม่ได้ ก็เลยเซ็ง มา เอาไป200นะครับผม 300 เฮ้ย บอลดำมาเลยว่ะ ถ้ามันได้เนี่ยมันจะตื่นเต้นมันอะไรที่แบบสุดจริงๆนะ เนี่ย แต่ก็ยากเหมือนกันนะ 800ครับผม แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทุกอัน ทุกครั้งที่เปิดเลย อย่างฮะ ต้องเล่นสูตรปะเนี่ย ขอสูตร ขอสูตร ขอสูตรยูวันครับนะฮะ เป็นนักเตะที่โคตรจะโกง จริงๆ ยิงได้ทุกรูปแบบนะฮะ ลูกหมู่ เท้าซ้าย เท้าขวา ปั่นโค้งได้ ซ้ายก้อย ฟรีคิก ฟรีคิกยังไม่เข้าฮะ โอกาสไม่ค่อยจะมีนะครับผม โอเค มา 600ครับผม ได้ก็ ถ้าได้เนี่ยมันจะสุดยอดมากเลยนะ แต่ทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ เฮ้ย อย่าเหล็กดิ อ้าย กูว่าแล้วไง ว่าแหละ โอ้โห <laughs> ว่าแล้ว เห็นไหม มันเป็นไปได้นะฮะ เชื่อ พันเดียว โอ้โห ยูวันครับด้วย พันเดียวก็เสียวได้ฮะ โอ้โห ว่าแล้ว เปิดทีละน้อยๆเนี่ย มันมีลุ้น มันคือมัน โอ้โห กูอิจฉาว่ะ รอบหน้ากูจะเปิดพันสองพันพอนะ ผมจะเปิดพันสองพันพอหมดเติมใหม่ หมดเติมใหม่ดีกว่า นะ แม่งโคตรแม่งกูตีนอย่างวะ แม่งได้จริงนะเนี่ย เฮ้ย แม่งโคตรคุ้ม แม่งคุ้มกว่านี้ก็ สุดว่ะ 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 พันเดียวก็เสียวได้จริงๆว่ะเฮ้ย โอ้โห งบน้อยอ่ะ มันมีเนี่ยแหละ ถ้างบน้อย ถ้ามันได้คือมันคุ้มมากเลยอ่ะ นะ ถ้ามันได้คือมันจะคุ้มมากๆ อย่าบอกว่า2ตัวนะ <laughs> ถ้า2ตัวเนี่ยจบ <laughs> นะโอเคทุกคนได้ว่ะ ได้ไหว DFC นะ DFC บอกเปิดให้ 1,200 งบไม่เยอะ งบน้อยนะแต่ ทำยังไงได้มันมานะฮะ โอ้โห โยนครับผมเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่ละคนก็โอ้โหดูดิ เบคแฮม โคตรโหดตำแหน่งนี้ นะเดลปิโรนะผมโคตรโหด ข่าวเนี่ยบาติสตูต้าก็โหดเฮ้ย เอาเรื่องนะคนอีกแต่ละคนนี่สุดจริงๆนะ โอ้โห เชี่ยแม่งพันเดียวแม่งก็ได้อ่ะโอ้โหโอเคผมประมาณนี้ฮะ ไม่มีมีดีเดียวนี่เลยเปิด ID เดียวเลยนะครับผมของ FC นะโอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ทุยกดไลค์เยอะแยะ <laughs> โอเคนะผมยังก็ต้องไปก่อนนะผมบ๊ายบาย let's go.